สวัสดีครับผมหมอภูวิทย์นะครับศัลยแพทย์ตกแต่งใบหน้า ALINE Clinic ครับเมื่อประมาณ 10-20 ปีที่แล้วนะครับสารเหลวหรือว่าสารเติมเต็มเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะครับในสำหรับในเคสที่กลัวการศัลยกรรมนะครับแต่ว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 ต้นมานะครับทางอย.ก็ได้ประกาศให้ยกเลิกการใช้สารเหลวชนิดแบบไม่สลายตัวนะครับไปแล้วอย่างเช่นพวกสารไบโอพลาสติกนะครับหรือว่าซิลิโคนเหลวนะครับเนื่องจากว่าสารเหล่านี้นะครับพออยู่ในร่างกายเนี่ยมันก็จะทำให้อวัยวะเนี่ยมีการผิดรูปได้นะครับเกิดผังผืดได้ในบางเคสนะครับเกิดการอุดตันของเส้นเลือดทำให้มีการตายของเนื้อเยื่อข้างเคียงได้นะครับด้วยสาเหตุนี้เองนะครับก็เลยมีการยกเลิกนะครับการใช้สารเหลวเหล่านี้ออกไปสำหรับเคสที่มาคุยกันวันนี้นะครับก็เป็นเคสของคุณหลินนะครับคุณหลินเนี่ยมีประวัติว่าเคยฉีดสารไบโอพลาสติกมาเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็สังเกตว่าจมูกของตัวเองเนี่ยมีการผิดรูปนะครับก็เลยเข้ามาปรึกษาหมอที่คลินิกได้ตรวจร่างกายนะครับก็เจอว่าจมูกเนี่ยปลายค่อนข้างงุ้มนะครับแล้วก็หนานะครับเนื่องจากว่าตัวสารไบโอเนี่ยมันทำให้เกิดผังผืดขึ้นมาแล้วก็ไปกดทับเนื้อเยื่อด้านในนั่นเองครับหมอก็เลยวางแผนผ่าตัดให้นะครับโดยการใช้เทคนิค open นะครับด้วยกระดูกอ่อนซี่โครงตัวเอง 100% เลยนะครับหรือเรียกว่าเทคนิค GDCC นะครับเริ่มตั้งแต่การที่เราเปิดเข้าไปนะครับตรงบริเวณผิวหนังนะครับเปิดเข้าไปเพื่อจะไปหาสารไบโอพลาสติกนั้นนะครับว่าตำแหน่งของมันอยู่ตรงไหนนะครับมีความลึกแค่ไหนนะครับแล้วก็ในตอนเลาะเนี่ยก็พยายามที่จะไปตัดนะครับให้ชิดกับตัวสารไบโอพลาสติกให้ได้มากที่สุดนะครับโดยที่เราจะพยายามที่จะไม่ไปยุ่งกับเนื้อเยื่อข้างเคียงนะครับเพื่อที่จะให้เนื้อเยื่อรอบๆเนี่ยมีความเรียบเนียนให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับหลังจากที่ผ่าตัดแก้ไขให้เสร็จนะครับก็จะได้ส่งออกมาเป็นแบบ slope ปลายพุ่งละมุนนะครับแล้วก็เข้ากับใบหน้าของคุณหลินครับเดี๋ยวเรามาฟังประสบการณ์โดยตรงจากคุณหลินกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุธิดาเจตาวงศ์นะคะ ชื่อเล่นว่าหลินค่ะ ตอนนั้นก็คือย้อนไปประมาณสักเกือบ 20 ปีนะคะ เพื่อนชวนไปฉีดจมูก เพื่อนบอกว่าไปฉีดจมูกที่นี่กลับมามีดั้งเลย ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องดมยาสลบอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจไปฉีดครั้งนั้นนะคะ ผลลัพธ์หลังฉีดก็เหมือนกับว่าก็สวยโด่งอย่างที่เขาบอกนะคะ ก็ใช้ชีวิตปกติมาหลายสิบปีอะค่ะ ก็โอเคอยู่อะค่ะ แต่ทรงมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือตามอายุเหมือนกับว่าซิลิโคนมันอาจจะเริ่มเหลวเริ่มย้อยอะค่ะ ปลายก็เริ่มงุ้มมากขึ้นเลยค่ะ แล้วพอจับตรงสันนะคะ ก็มีการขยับได้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะแก้จมูกค่ะ พี่อะรู้จักคุณหมอจากที่มีเพื่อนบอกว่ามีหมอศัลยแพทย์ตกแต่งนะคะ มาอยู่ที่โคราชและเก่งมาก และพี่ก็ไปออกกำลังกายทุกวันทุกเช้านะคะ แล้วพี่ก็เจอคุณหมอ ก็เลยเข้าไปขอคำปรึกษาคุณหมอเลยอะค่ะ แล้วก็บอกว่าหมอคะพี่มีปัญหาจมูกพี่ไปฉีดมาเกือบ10 กว่าปีแล้วค่ะ หมอจะแก้จมูกให้พี่ได้ไหม หมอก็น่ารักมากเลยนะคะ หมอก็ใส่ชุดออกกำลังกายแล้วหมอก็จับจับจับจมูกพี่ แล้วหมอก็บอกว่าผมแก้ให้พี่หลินได้นะ เท่านั้นเลยแหละค่ะพี่ตัดสินใจเลยว่าเนี่ยจะแก้จมูกกับหมอคนนี้เพราะพี่เห็นว่าหมอมีความมั่นใจที่จะแก้จมูกให้พี่ได้อะค่ะ คืออันนี้ตัวสำคัญมากเลยนะคะ ที่พี่ตัดสินใจมาทำกับคุณหมอภูวิทย์ก็คือพี่เห็นโปรไฟล์คุณหมอค่ะ คุณหมอจบเฉพาะทางด้านนี้โดยตรงนะคะ มีปริญญาถึง2ใบหูตาคอจมูกแล้วก็ศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางใบหน้า แล้วก็ไม่ได้เทคนิคจากเกาหลีด้วยนะคะ พี่ก็ตัดสินใจเลยว่าโอ้โหแบบโปรไฟล์แน่นมาก แล้วก็แอบไปดูที่เพจด้วยนะคะ ไปดูทรงจมูกที่คุณหมอทำนะคะ ทรงจมูกคุณหมอมีความเป็นเกาหลีมากเลยค่ะ และพี่ก็เลยแบบว่ายังไงฉันต้องแก้กับหมอคนนี้แล้วและอีกอย่างคือหมออยู่โคราชนะคะ ยิ่งตัดสินใจง่ายนะคะ เพราะว่าพอหมออยู่โคราชปั๊บนะคะ เวลาไปหาคุณหมอนี่คือจะง่ายมากเลยอะค่ะ คือหลังทำนะคะ พี่เห็นนะคะว่างานแก้คนอื่นนะมันจะบวมเขียวช้ำตาเขียวแบบน่ากลัวแต่ของพี่นี่คือช้ำน้อยมากเลยนะคะ แล้วคือฝีมือคุณหมอดีมากเลยนะคะ หมอเอากระดูกซี่โครงของพี่มาปั้นให้เป็นทรงที่แบบเข้ากับพี่มาก สวยละมุนมาก คือแบบเอาเป็นว่าหน้าเปลี่ยนเลยค่ะ ใครเจอพี่ก็จะบอกว่าพี่หน้าเปลี่ยนไปเลยค่ะ แบบมันโอเคมากเลยค่ะ แบบมีความสุขมากๆเลยอะค่ะ คือตรงๆอะเนาะ เอาตรงๆ ถ้าเรารู้ว่าสารที่เราฉีดอะมันอันตรายกับร่างกายอะส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครอยากจะฉีดหรอกค่ะ พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ตัดสินใจผิดพลาด แต่พี่ก็ยังโชคดีนะคะ ที่พี่เจอหมอภูวิทย์นะคะ เหมือนฟ้ามาประทานเลยอะค่ะ หมอแก้ให้พี่ได้ และหมอก็เลาะเอาผังผืดลงทั้งสารเหลวทั้งหมดออกจนเกลี้ยงเลยนะคะ ซึ่งบางที่นะคะ มันก็มีเพื่อนพี่หลายคนที่ไปแก้นะคะ แต่ไม่จบนะคะ ไม่จบก็คือเขาเลาะไม่หมด บางทีจมูกก็ทรงเบี้ยวทรงอะไร แต่หมอภูวิทย์ทำให้พี่ได้ขนาดนี้ค่ะ คือมันโอเคมากเลยค่ะ แบบประทับใจมาก แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ตัดสินใจดีๆนะคะ อย่าเลือกแค่ราคาอย่างเดียวนะคะ ให้ดูโปรไฟล์คุณหมอนะคะ ดูสถานที่ดูคลินิกที่สำคัญนะคะ เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้ค่ะ เพื่อนๆจะรู้แล้วค่ะว่าคุณหมอมีทัศนคติเกี่ยวกับการศัลยกรรมเป็นยังไงบ้าง คุณหมอแบบใจดีและมีเมตตามากๆเลยอะค่ะ
เป็นคุณคนใหม่ที่มั่นใจมากกว่าเดิม ALINE Clinic ค่ะ